มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆ ก็ต้องการคำตอบใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปก็เก่งขึ้นทุกที
Yay!
ทำอะไรกันดี ปราสาทเหรอ ได้ กลมๆนี้มันกิ้งได้นะวงกลมลูกบอลหรือเปล่า
มันเป็น
เป็นวงกลม
เหมือนลูกบอลเลย อันนู้น
นาฬิกา บอกไม้รูปวงกลม อู้เหมือนนาฬิกาเลย
สี่เหลี่ยม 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 สี่เหลี่ยม
อันนี้สี่เหลี่ยม เหมือนหมอน
สามสามสาม
สามเหลี่ยม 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 สามเหลี่ยมล่ะ ตรงนี้เป็นสามเหลี่ยม นี่ไง ด้านข้างๆของปฏิทิน มองแล้วเป็นรูปสามเหลี่ยม ข้างๆของปฏิทิน
ว้าว
สี่เหลี่ยม เหมือนกับหมอน
ทำรูปวงกลมเหมือนกับนาฬิกา
เสร็จแล้วแว่นเรขาคณิต ในสวนสนุกแบบนี้ จะมีรูปร่างอะไรบ้างนะ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
อันนั้นวงกลมอ่ะ อันนั้นอีก
ห้องโค้งวงกลมเยอะเลยอ่ะ
แล้วก็อันนู้นด้วย นั่นไงวงกลมนั่นด้วยนั่นด้วย
นั่นไง
แล้วก็นั่นด้วย
สี่เหลี่ยมก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่มันน้อยๆอยู่อะบ้าน
แล้วก็หมวกด้วย แล้วก็
นั่นไง
อันนั้นด้วย
อันนั้นสี่
หนึ่ง
1 2 3 4 5 ห้าเหลี่ยมมันต่างกับสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมยังไง
สองสาม มันแตกต่างเพราะว่ามันมีเหลี่ยมที่เยอะกว่า วาดเลยเอด้า ห้าเหลี่ยมนะห้าเหลี่ยม ไม้บรรทัดขีดจะได้ตรงๆ
แป๊บนึงนะ
โอเค พี่ขีดด้วย
1 2 3 4 5 ห้าเหลี่ยม
2 3 4 5 ดูดิ มันเหมือนแต่มันใหญ่กว่า ใช่ มันต่างกันที่ขนาด
นี่มันเป็นวงกลมนะ
ใช่ใช่ พอปิดปุ๊บแล้วมันก็จะเป็นรูปอะไรนะ
ดู
แต่อันนี้มันเป็นครึ่งวงกลม นี่ไง ถึงจะเป็นรูปครึ่งวงกลม
นี่ไง
เป็นสามเหลี่ยมเลย
ไปเข้าไปเข้าไป
มันไม่เหมือนครึ่งวงกลม มันเป็นวงกลม หาอย่างอื่นกันเถอะ
ไป
แล้วของพวกนี้ มีรูปร่างอะไรซ่อนอยู่บ้างนะ ของเราตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ตัดทรงสามเหลี่ยม
ตัดเร็วๆ เราตัดครึ่งวงกลม เราตัดทรงหกเหลี่ยมด้วย นี่เราตัดวงกลม โอ้ รูปเรขาคณิตมีหลายแบบเลยนะเนี่ย มาหาอะไรสนุกสนุกทำกันเถอะ สรุปเราจะทำอะไร
เราจะทำบ้าน
ทุกคนทำบ้านใช้ลูกทรงอะไรเดียว
อันนี้นี่
สี่เหลี่ยมเยอะๆก่อน เอาสี่เหลี่ยมมา
สี่เหลี่ยมเพื่อนประตูเน่เน่เน่ประตู
เอาสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาทำเป็นประตู
ไปเหลี่ยม
วงกลม แล้วก็สามเหลี่ยม
โอ้ อันนี้หน้าต่าง
เราทำบ้านสามชั้น
สองชั้น แล้วทำว่าสามชั้น
บ้านแสนสุขของแมวเหมียว
บ้านแสนสุขของแมวเหมียว
ทำรถสิ
ทำรถมันก็ดีเพราะว่าร
นี่ ล้ออย่างนี้เลยไหม
ถมันคันใหญ่ ใช่ต้องรถอย่างเงี้ยแหละ
สี่เหลี่ยมมา
วงกลมเอาสี่เหลี่ยมไง วงกลมทำไปล้อรถนี่ไหมอ่ะ
เดี๋ยววงกลมทำเป็นล้อรถอย่างนี้เนี่ย
ใช่ ทำล้อ สามเหลี่ยมเป็นทำเป็นหลังคาไง
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยม
เฮ้ยกดใช้วงกลมมันเล็กกับอันใหญ่นะโอเคไหม
เดี๋ยวต่อขึ้นไปต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป
พื้นใหญ่ๆเลย พื้นใหญ่ พื้นใหญ่มาก แล้วก็ต้องต่ออันนี้ออกมา แล้วก็ต้องทำโค้ง อย่างนี้ รถซิ่งพลังเทอร์โบ
รูปเรขาคณิตหลายๆอันเอามารวมและต่อรวมกันกลายเป็นรูปใหม่ได้เยอะเลยเพื่อนๆลองเอาไปเล่นกันดูได้นะ
เรามารู้จักกับเพื่อนนักวิทยาศาสตร์น้อยกันบ้างดีกว่า หนูอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ หนูอยากประดิษฐ์โมเดลของเล่นมหัศจรรย์แค่เรากดปุ่มที่ตัวมัน มันก็จะแปลงร่าง เปลี่ยนได้หลายรูปทรงเลยค่ะ หนูจะเอาไปแจกเพื่อนๆให้หมดเล
ย ใครอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย ยกมือขึ้น ส่งรูปถ่ายแล้วเขียนบอกมาด้วยว่าทำไมถึงอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์น้อย หรือการทดลองที่ชื่นชอบ และคอยติดตามชมรูปและเรื่องของตัวเอง ออกอากาศทางรายการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันได้เลย รีบส่งมาทาง Facebook Fanpage บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันเร็วๆนะ
มาแล้วพวกเราไปเราไปเราไปรู้ด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปเราไปเรา